อะเข้าได้หมดเลย
อุ้ยมีหลายตัวมาเลยนะจ๊ะ คุณเบสพร้อมไลฟ์
เออ
engage ได้ นี่เราเก็บ stat ไว้ว่าใครได้ก็เดี๋ยวเราจะเอามาไลฟ์ไง จริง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 
ใช่หรือเปล่า ลืมหนูนะ หนูได้ที่หนึ่งก็ลืมหนูแล้วเนี่ย
นี่ไงก็คือคุณเบสไงหนึ่ง ลิป
B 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 ลิปสติกเบส
ลิป เบสมีเหรอ
หนูขายลิปสติกโอ้ยจะให้หนูมาซื้อรายการเลยเหรอคะ
จริงปะ
<laughs> ขายยังไม่ได้ถึง
ทำไมยังไม่เคยเห็นของเลยอะเอามาหรือเปล่า
หมื่นชิ้นเลย ไม่ได้เอามา
มาโชว์เลย อ๋อไม่ได้เอามา เขาขายหรือเปล่ายังไม่เคยเห็นเขาขายเลย
ค่ะ เออ เป็นคนที่แบบไม่ค่อย
ไม่ขายของ
ลง ชงแล้วก็อย่าทำให้ FC เสียใจเนี่ย
ไม่เดี๋ยวบอก
ต้องโทษคนชงค่ะ
คนชงอยู่นู่น
นั่นแหละ พี่แหละตัวดีเลยพี่ไอต้องโทษคนชงค่ะ
คุณเมื่อยไหมอ่ะ
นี่อันนี้คือไม่มีใครคุยด้วยเหรอ ถึงมันยืนคุยกับหนูหนูก็ไปนั่งกับคนอื่นไม่ได้เลย
ใช่ฉันก็ยืน เธอนั่งได้ เธอนั่งได้ ฉันก็เดินไปเรื่อยๆได้ เขาก็ดูว่าใครว่างฉันก็จะไปคุยกับคนนั้น
ไหลทั้งวัน
ดูดิใช้งานอ่ะ
เขาเรียกว่าการโปรโมทนะคะ
ฉันไม่คุยกับพี่ตุ้ย
คุยไปแล้วคุยแล้ว
คุยแล้วคุยโดนทุกคนแหละ พี่ก๊อตก็โดนเห็นไหมล่ะ เขาโดนทุกคนแหละ
ใครโดนเยอะสุด
คุณเบส
เพราะว่าเราทำสติกเกอร์ไง
ใช่เขาทำสติกเกอร์ไง
สติกเกอร์ให้ไง
อยากเห็นพี่ดอกอ้อค่ะ นี่ไงคะ พี่ดอกอ้อ
เฮ้ยใครเปิดเพลงนี้เนี่ย
เพลงอะไรอ่ะ
มาหมดเลยเหรอเนี่ย
เพลงอะไร
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของทุกคนนะครับ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรคะ
ละครพี่
โอ้โห
โอ้ย
เกิดไม่ทันน่ะ
อุ้ย
เพลงอะไรพี่เชียร์
แค่ intro ก็พี่เชียร์รู้เลยอ่ะ
รู้ดิดนตรีแบบดูกระป๋องกระแปง
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะทุกคน
รบกวนพี่
เดี๋ยว
เขานั่งคนเดียวอ่ะ
เองดูก็บอกแปลกๆจังเลย
โอ้ยคิดอุ้ยมี
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้เสียงพี่เชียร์
คนเคยดูด้วยพี่เชียร์
เสียงพี่
คิดถึงเบนจาค่ะ
โอ้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลิปซิงค์มาสิคะ จำเนื้อไม่ได
ร้อง้เหมือนพูดขนาดนี้ยังต้อง lip sync อีกเหรอคะพูดให้ฟังก็ได้
เสียงยังเป็นเด็กอยู่เลยอ่ะ
เรื่องแรกพี่เชียร์เลยป้าเรื่องนั้นอ่ะ
เรื่องแรก
โอ้โห
อัดเพลงตอนตี 4อ่ะ
โอ้โห
โอ้
ใช
หัวใจเหงาเกินจะ
่
เหมือนตอนนั้นผมพี่เชียร์ก็แบบนี้ด้วยป่ะ
ทน คล้ายๆคล้ายๆเพิ่งขึ้นจากมอต้นไงเรียนโรงเรียนรัฐ ผมบ๊อบอะผมบ๊อบ
เกิดไม่ทันเลยอะทุกคนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
โอ้โหแรงมาก
เบนจาคีตาความรักเหรอคะ
ร้องเหมือนพูดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อายเขา
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ พี่ดอกอ้อสวยจังใช่พี่ดอกอ้อสวยน่ารักมาก
เปิดไปแล้ว
กำลังเคิมเพลงพี่เขาอยู่
ซิงเกิลใหม่
โอ้ขอบคุณที่เรียกว่าเพลงนะคะพี่
<laughs>
สมัยหนุ่มๆ
พี่เขาให้เกียรติ
ไม่อยากวุ่นวา
ไม่อยากวุ่นวาย
ย
เอ้ยเอ้ยคุณของพี่เชียร์
คุณเกิดทันเหรอคะคุณเบส
ทัน
ไม่ใช่ผูกพันนะ
อนุบาลตอนนั้น
เยอะเลยตอนนี้
ผูกพัน
แรงมาก
พี่
อนุบาล คุณเบสอยู่อนุบาลอะ
ปีอะไรอ่ะ
43ค่ะ
โอ้ย อนุบาลจริง
อนุบาล
3 ขวบ
ตั้งแต่เช้า
เบส3 ขวบ
เบส3 ขวบตอนนั้นพี่เชียร์เท่าไหร่คะ
15
เบส3 ขวบพี่เชียร์ 15
อายุ 15
โอ้เวสตอนนั้นอายุเท่าไหร่วะตอนนั้นอ่ะ
เบส3 ขวบ
จำได้ค่ะคีตาพี่เชียร์แต่งตาสวยดุ
ตาสวยดุตาดำ
หมายถึงถ้า
ใช่ไหมสโมกสโมก
ค่ะ
พี่เกิด เอานี่ไงนี่
เพลงนี้ด้วยปะ
ใครอีกอ่ะพี่ตุ้ยปะ
อกหักไม่ว่า
พี่ตุ้ยเพลงตุ้ยเพลงพี่ตุ้ยปะ
อ้าวเพลงพี่ปะใช่เพลงพี่ปะ
ใช่ปะเพลงพี่ปะ
เฮ้อ
จริงเหรออันนี้ไม่
ทุกคนรู้จักเพลงนี้ไหม
ออกใหม่ๆโคตรเครื่องคนแต่งเพลงเหี้ยแล้วให้เธอทำให้ฉันต้องเมื่อยคอ
ทำไมอ่ะ ทำไมฉันต้องไม่ฉันต้องเมื่อยคอ
แล้วทำไมถึงเมื่อยอ่ะ
เครื่อง
แล้วทำไมต้องเมื่อยคอ
ทำไมอ่ะทำไมถึงเมื่อยคอ
อะไรอ่ะพี่
ไม่รู้ก็คือเขาเงยหน้ามองหญิงไงแล้วเมื่อยคอ
อ๋อแต่ทำไมฉันต้องเมื่อยคอ
อ๋อ
แล้วสุดท้าย ดังดีนะไม่เกเรกับดื้อกับผู้ใหญ่ไง
โอ้ยเปิดเพลงพวกพี่ออฟพี่หลิว
พี่ตุ้ยได้ที่หนึ่งใครได้ที่สองตอนนั้น
เพลงดังเพลงดัง
อุ้ยเพลงดังนะพี่เพชรจ้าเคยฟังเปล่า
ต้า
ครับ
เคยเห็นไหมล่ะ
ห้าต้า
พี่ก๊อตจิเงียบเลยอะเคยฟังไหมเพลงนี้
เกิดไม่ทัน
มิ้นที่อยู่มิ้นอ่ะ
เออเขาเกิดไม่ทันค่ะ
มิ้นลูกข้าวเมาอ่ะ
เดี๋ยวไม่ทัน
อ้าว
ไม่ทัน
ร้องว่า
อกหักไม่ว่า
เฮ้ยหนูได้เฮ้ยหนูรู้จักเอาเพลงพี่เหรอ
เฮ้ยดังนะเว้ยก่อน
เพลงพี่เหรอ
ดัง
เออ
ไม่รู้ว่ามันต้องเมื่อยคอก่อนนะ ไม่เคยรู้เพลงท่อนแรกคือเมื่อยคอ
เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเป็นเพลงพี่ตุ้ยอ่ะ
คาราโอเกะต้องเปิด
อุ้ยพี่ตุ้ย
เล็กไม่มีท่าเต้นเล็กไม่มีท่าเต้น
ทุกคนรู้จักเพลงพี่
มีหรือเปล่า
เพลงนี้ก็คือเพลงของพี่บิลลี่โอแกนนั่นเองนะครับ
กลายเป็นนายเป็นบ่าวเก่าเป็นอะไรมีเปล่า
เพลงพี่บิลลี่
สมัยหนุ่มๆสมัยหนุ่มๆ
สวัสดีค่ะพี่บิลลี่
สมัยหนุ่มๆ
นี่ไง
ตอนนั้นพี่เท่าไหร่อ่ะตอนนั้นพี่เท่าไหร่
อกหักไม่ว่า
23
23นะ
เฮ้ยเพลงนี้ดังมากทุกคน
ตอนนั้นพี่ตุ้ย23
เฮ้ยแต่ท่อนฮุกคือรู้จักเลยอ่ะ
คนนั่งคีย์บอร์ดก็ว่างเนาะ
จริงมันว่างเกินไปละ
เออเปิดเที่ยวไทยหน่อย
ไม่มีเพลงเปิดเป็นอันนี้ได้เลย
จริงเพลงดังนะว่าไม่ได้
แม่ดูละครเราดูทุกเย็นเลย
มีเพลงใครอีกอ่ะมีเพลงใครอีก
ขอเพลงอีกค่ะขอเพลงอีกค่ะพี่แขก
ต้อง ชวนผมคุยเพราะว่าไม่มีเมาส์เว้ยนั่งอยู่กับแมวดูละครช่องวันตอนเย็น
ขอเพลงอีก ไม่ใช่ขอเพลงใหม่
ล่าสุดดูเบส
มีของใครอีกมีของใครอีกดูดิเขาจะเลือกใครมาอีก
แล้วก็จะแบบ กูก็ไม่ได้ดูด้วยก็เล่าให้ฟังจังเลย
เขาจะทายเพลงกันค่ะขอเพลงอีก
ก็ต้องพยายามศึกษาตามเพื่อจะได้คุยเพื่อนแม่ได้ที่เบส
เขาจะทายเพลงกัน
เราไม่ฟังก็ไม่ได้ด้วยต้องฟังแล้วอันไหนไม่ได้อารมณ์ก็ด่าในละคร
ฮะ เขาถ่ายแล้วมั้ง
แต่ก็แปลกเนาะ
ยังพี่ไอ้ไม่มาเลย
เอาย่างเหรอ
ขอเพลงหน่อยค่ะ
แม่พี่ชีวิตจิตใจคือทีวี
ก็คือดูยาว
กดเก่งกว่ากู
อ่ะเล่นเกมทายเพลงนะคะ
ท่องจำได้หมดเลขเลิกอะไรเงี้ยแม่
ถ่ายเพลงถ่ายเพลง
ใครทายถูกเดี๋ยวจะใบ้หนึ่งข้อ
แต่ตอนนี้ละครช่อง
เป็นยา
เขาอยาก
ใครตอบได้ใครตอบได้
เฮ้ย อันนี้ว่างใช่ไหมเนี่ยแล้วมาเปิดต่อหน้านักร้องเนี่ย โอ๊ย
เพลงอะไรอะไม่รู้อันนี้จริงๆไม่รู้
เพลงละครพี่เพลงละครพี่
เพลงอะไรอะ
จำได้สิจ๊ะ
ไม่ไปจ้าจะไลฟ์ เพลงอะไรอะ
ชิมิชิมิ
ใครอ่ะเพลงเราเหรอ
เพลงเธอเหรอ
อันนั้นนั่นจิมิจิมิ
เชียร์เข้ามาสองรอบ
ดูดิดูดิ
อ๋อเพลง <laughs> เออดูดิ
งงงิงงงงิงงงงิงทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเมียมานั่งมองตาคิดนาเรื่องไหนคะ
มีเพลงไอไหมมีเพลงไอไหม
เฮ้ย
เรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่เอ้
เอ้ยเต้นขนาดนี้ยังไม่มาเลย
ยร้องได้ว่ะหนูร้องได้เฉยเลย
ทุกคน
ประกอบอะไรอ่ะ
ประกอบละครตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้เบิ้ลมาร้องด้วย
รอ
เพลงอะไรอะแม่
เชิญจากช่อง8
โอเคครับผม
ชิมิเอาชิมิมาทำ
เทป4โดยที่แม่ยังมีลูกอยู่ในท้องนะคะ
ครับ
ยังอยู่นะคะเบบียังอยู่
เรียบร้อยครับ
เบบียังไม่มาค่ะ
3 วันอีก 3 วันนะคะ
อีก 3วันนะคะ ลุ้นมากกลัวแม่จะ
อีก 72 ชั่วโมง
คลอดบนเวทียังอยู่
อีก 72 ชั่วโมงเขาจะโผล่มาดูโลก
จริง
ต้อง
นับเลย
อยู่
ติดตาม
ข้างในก่อนนะลูกยังไม่ต้องรีบ
อย่าไม่ต้องรีบไม่งั้นอาจารย์ลิงจะทำคลอด
ขอปลาวาฬหนึ่งตัว ขอปลาวาฬหนึ่งตัวถ้าปลาวาฬไม่ได้ขอปลากระป๋อง
เลิศ <laughs> มีปลากระเบนอยู่
เออมีไหมปลาวาฬมีไหม
เทวาจารย์ตอนนี้กำลังจัดแรงกิ้งอยู่ ตอนนี้คุณเบสคำสิงเป็นอันดับ1
กูจะมีไหมล่ะปลา มีแต่ปลาตีน
อ้าวทำไมไม่บอกพี่มดกดล่ะ
มันตื่นหรือยังก่อน
6 โมงแล้วพ่อ
เอ้ยหมดอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่เมืองไทย
พี่ก้านตองไม่ได้มาค่ะ ออกอากาศวันไหนคะ ออกอากาศวันไหนคะ เอิ่ม ปีหน้าเลยค่ะทุกคน
เหมือนจะกุมอะเทปเนี้ย
เทปสุดท้ายนี่คือกุมภาแล้วนะคะ ทุกคน
อ๋อ1 กุมภาเธอ
เทปชาลีออกวันไหนคะ จำไม่ได้แป๊บนึงนะ กลับกล้องยังไงอะ
พร้อมค่ะ